กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็เลยเหมือนกับทำให้ปัญหาต่างๆเนี่ย สั่งสมพอกพูนอยู่หลายต่อหลายประเด็น
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทประจำปี 2559 ครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา วันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2559 ที่ห้องประชุมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง นาวาเอกวรพล สิทธิจิต รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราด พร้อมด้วยคณะนายทหารกอ.รมน.ตราด ลงไปที่เกาะช้าง เพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ตามโครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทประจำปี 2559 และติดตามดูผลการปฏิบัติงานด้านการป้องกัน และจับกุมผู้บุกรุกพื้นที่อุทยาน การให้บริการนักท่องเที่ยวด้านความปลอดภัย โดยมีนายวีระขุนชัยลักษณ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง และคณะเจ้าหน้าที่อุทยานให้การต้อนรับ และบรรยายสรุป พร้อมทั้งพาลงพื้นที่จริง เพื่อตรวจสอบการปฏิบัติงาน การให้บริการแหล่งท่องเที่ยวแก่ประชาชน รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดกล่าวว่า การเดินทางมาพื้นที่เกาะช้างในวันนี้ เพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ทั้งนี้เพื่อเป็นการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บท กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2559 ในด้านการปฏิบัติงานด้านการป้องกัน และจับกุมผู้บุกรุกพื้นที่อุทยานนั้น ได้ดำเนินการตามกระบวนการกฎหมาย และสิ้นสุดคดีแล้วจำนวนหลายราย อยู่ระหว่างรองบประมาณการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง จากสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 2 ศรีราชา และในด้านการให้บริการกับนักท่องเที่ยวทั้งเรื่องความปลอดภัย การให้คำแนะนำการให้คำปรึกษาแก่นักท่องเที่ยว จะเห็นว่าการร่วมกันพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวของทุกฝ่ายบนเกาะช้าง ทั้งในพื้นที่และกับประเทศในอาเซียน นอกจากทำให้เกาะช้างมีความสมบูรณ์แบบด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นแล้ว ยังส่งผลดีต่อภาวะเศรษฐกิจในพื้นที่ให้เติบโตตามไปด้วย ขณะเดียวกันต้องเข้มงวดเรื่องความปลอดภัย และล่าสุดหน่วยงานด้านความมั่นคงของจังหวัดตราดร่วมกับสภ.เกาะช้าง ระดมกำลังกวาดล้างยาเสพติดและปัญหาอาชญากรรม เพื่อให้เกาะช้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวสีขาวให้ได้ครับ
งั้นท่านอาจารย์ก็ช่วยรายงาน report มาแล้วกัน อันนั้นคือทางการแก้ไข แต่ไม่ได้อยู่ในประเด็นว่าผิดหรือถูก